สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็อยู่ที่สีลมนะฮะวันนี้เราจะมากินราเมงข้อสอบกัน มาไกลมากบ้านอยู่งามวงวาน ไม่แต่ว่าเราก็มาไหว้พระแม่กันก่อนไง ตอนนี้เราก็ถึงสีลมเอ็ดกันแล้วนะครับ ทุกคนเรากำลังจะเข้าไปกินราเมงข้อสอบ เราจะมาดูกันว่าเลิศแค่ไหนตอนนี้เราอยู่ที่สีลมนะครับ นี่นะครับเราก็มาอยู่หน้าร้านราเมงกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันว่าบรรยากาศเป็นยังไงแล้วว่าเราต้องทำข้อสอบกันยังไงบ้างนะครับแล้วเมนูจะออกมาเป็นยังไงเดี๋ยวเข้าไปกันเลย เลิศมากทุกคนเราเข้ามาแล้วนะครับก็จะเป็นห้องข้อสอบแบบนี้ ทุกคนครับตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในร้านแล้วนะครับ แล้วเราก็เข้ามาในห้องเหมือนโต๊ะสอบแล้ว คือแบบข้างหลังเก๋มาก ร้านนี้นะครับเขาเปิด 24 ชั่วโมงมดเพิ่งรู้ แล้วก็แบบ มันดีมากเดี๋ยวเรามาสั่งอาหารกันเลย เราต้องเลือกเนาะว่าเราต้องทำแบบไหน อันนี้แบบไม่มีข้อสอบเนาะแล้วอันเนี้ยแบบทำข้อสอบก็คือ เราเหมือนคล้ายๆบุฟเฟ่ต์อะจะกินอะไรก็ติ๊ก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 จะ adapt อันไหนใส่ในชามเรานะครับ แต่ว่าอันนี้ก็ไม่มีข้อสอบนะครับ ก็ทำเลือกทานได้ปกติเลย เลิศมาก นี่นะครับทุกคนเราก็มาเลือกเซตเมนูกันเนาะว่าเราจะเอาแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย แต่มดอะ เขียนชื่อก่อน
ราเมงรับค่ะ เป็นเซตแบบนี้ ค่ะแล้วก็เป็นเกี๊ยวซ่า
แล้วเราก็เลือกเซตนะครับ ว่าเอาเป็นเซต A แล้วกัน เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็มาสั่งกันเลยนะครับ เราก็จะกดเรียกพี่พนักงานรับออเดอร์ รอแป๊บหนึ่ง
ขออนุญาตนะคะ
นี่นะครับ เราสองคนก็ทำข้อสอบไปแล้วเรียบร้อยอันนี้สั่งทำข้อสอบเซต B เนาะ ของมดเป็นเซต A นะครับ แต่เรามารอดูอาหารกันครับว่าจะเป็นยังไง บรรยากาศร้านดีมากนะครับ เปิด 24 ชั่วโมงมดเห็นมานานแล้วแหละ แต่ไม่ได้มาสักทีเนาะ ก็เดี๋ยวรอดูกันนะครับ อันนี้ของมิ้นนะครับ จะเป็นชาเขียวกับไข่ต้ม
เกี๊ยวซ่ามาแล้ว
เลิศไม่ไหว
นะฮะ นะ นี่
เลิศไม่ไหวเราก็ลองเกี๊ยวซ่านะฮะ
อันนี้ก็ ชาเขียว
มันเป็นชาเขียวแบบเหมือนชาเขียวสดอ่ะ
ชาเขียวธรรมดา
มดเลยไม่มดไม่กินไงมดกลัวแบบปวดท้องบนรถอาหารมาแล้วนะครับทุกคน
ชาเขียวดีอ่ะ
นี่ มีสาหร่ายให้เราด้วยเลิศอ่ะ เดี๋ยวเรารอ เกี๊ยวซ่านะครับ อุ้ยดี น้ำซุปก็ดีมาก เผ็ดนิดๆ กินได้ เขามีสาหร่ายมาให้ด้วยนะฮะในเซต คือถ้าแบบใครไม่กินเขาเรียกอะไรนะ ไม่ใครไม่ทำข้อสอบอ่ะทุกคน ก็สั่งเป็นเซตแบบเราสองคนก็ได้เลยทีเดียว เลือกเอา แล้วถ้าเป็นเซตแบบมดอ่ะ ไม่มีน้ำใช่ปะก็สั่งน้ำเพิ่ม แต่ของมิ้นมีชาเขียวก็ไม่ต้องสั่งอะไรเพิ่มเลย มิ้นแค่สั่งเกี๊ยวซ่ามาเพิ่มนะครับ ทุกคนครับ เกี๊ยวซ่าก็มาส่งแล้วนะฮะผม 3 ชิ้นแบบจุกๆไปเลย เดี๋ยวเรา มากินกันดีกว่าว่าจะอร่อยแค่ไหน ราเมงยังอร่อยขนาดนี้ ได้เวลากินเกี๊ยวซ่าจ้า เมื่อกี้มันร้อน ดีมาก แม่ลูก ดีมากทุกคน เลิศเลิศเลยแหละ คนดูชามมดดิ ยังเหลือเยอะอยู่เลย มาทุกคนดูมิ้นดิ แต่มันได้ก่อนนะเนาะ
หิวค่ะไม่ใช่
ทุกคนครับ ตอนนี้เราก็กินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ บิลของมด 270 บาท มดมี เซต A 1 เซตนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยราเมง 1 ชาม แล้วก็เกี๊ยวซ่า 1 จาน แล้วก็มีสาหร่ายนะครับ แล้วก็มดสั่งน้ำแข็งกับโค้กไป 1 ชุด ทั้งหมด 270 บาท เซตราเมงอ่ะ 240 โค้กอีก 30 เป็น 270 ของมิ้นท์นะครับ ก็จะมี ของ
เซตบี เซตบีราเมงนะคะ240 บาท แล้วก็มีเกี๊ยวซ่าเพิ่มมา90 บาท5ตัว
เท่าไหร่
90 บาท
ทั้งหมด
ทั้งหมด330
มดว่าคุ้มนะครับ เพราะว่าราเมงจานเดียวเยอะมาก สำหรับมดนะ เพราะมดไม่ค่อยกินข้าว กินไม่เยอะอ่ะ เดี๋ยวเราบิน เดี๋ยวเราเช็คบิลเสร็จนะครับ เดี๋ยวเราออกไปสรุปกันหน้าร้านว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ทุกคนครับ ตอนนี้เราก็กินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ 2 ชาม 2 ชุดของมดกับมิ้นท์นะครับ ทั้งหมด 600 บาทพอดี แต่ว่า ของมดอ่ะ 270 แล้วก็ของมิ้นท์อีก 330 บาทนะครับ มดถือว่าคุ้มมากๆเลยเนาะ แล้วก็มันเป็นโอกาสที่มดได้มาไหว้พระแม่อุมาด้วยนะครับ ที่วัดแขก แล้วก็เลย search หาอะไรดีๆมา แนะนำมารีวิวหรือว่าหลายๆคนอาจจะรู้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย นะครับแต่บอกเลยว่าคุ้มมากแล้วก็อิ่มมากสำหรับฝากไว้ด้วยนะครับใครที่มาอยู่แถวสีลมนะครับ ในห้างสีลมเอ็ดนะครับไม่รู้ถ้าพูดผิดก็ขอโทษด้วยนะ ร้านราเมงข้อสอบนะครับอยู่ชั้น1เลยเดินเข้ามาในห้างก็คือเจอเลยแล้วก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับฝากทุกคน กดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยมดจะพยายามทำคลิปออกมาเยอะๆเพื่อไม่ให้ทุกคนเบื่อนะครับ อะไรดีๆอะไรใหม่ๆมดก็จะทำมาให้ทุกคนได้ดูนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ